คนบังบดใช่ไหม
ข้าให้เจ้าพูดได้
เฮ้ย นั่นพ่อน้องลิ้นดำนี่
ข้ายังไม่ให้เจ้ากลับเมือง
เฮ้ยคุยอะไรกันนะ
ขอบคุณมากครับ ข้าดีใจมาก ข้าดีใจมาก
พ่อน้องลิ้นดำพูดได้แล้วเหรอ
ลูกข้าจะพูดได้ไหม
พี่พี่
พูดได้กันทุกคนแต่ยังไม่ได้กลับเมือง
เฮ้ย พี่พี่เขาบอกว่า ครอบครัว พ่อน้องลิ้นดำพูดได้ทุกคนแต่ยังไม่ได้กลับเมือง
ข้าดีใจมากมาก
เหลือเชื่อ
เจ้าอย่าทำอย่างนี้อีก
เขาโดนสาปแช่งไว้ไม่ให้พูดได้
ถ้าเจ้าทำอีกสิ่งที่ตามมา
เพราะว่าทำผิดไว้กันในเมือง
มันจะเกิดกับตัวเจ้า
ขอรับท่าน แล้วข้าจะได้กลับมังเมื่อไหร่ครับ
ถึงเวลาเดี๋ยวข้าจะมาบอกเอง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ทุกคน ลุยเดี่ยวเข้ามาที่ป่า ที่ เด็กลิ้นดำหรือครอบครัวน้องลิ้นดำซึ่งผมเรียกกันแบบนี้นะ ผมจะเข้ามาเยี่ยมซึ่ง อ่าที่ใหญ่มานะใหญ่บอกว่า ใหญ่เจอ คนบังบด กับ อ่าพ่อน้องลิ้นดำเนี่ยคุยกัน เรื่องที่ อ่าพวกเขาเนี่ยเคยอยู่ในเมืองแล้วโดนเนรเทศออกมา เป็นเรื่องที่แบบว่าร้ายแรงหรือไม่ผมไม่รู้แต่อาจจะแบบ ต้องร้ายแรงจริงๆถึงจะต้องโดนถึงกับโดนไล่ออกมาจากเมืองทุกคนนะ ก็วันนี้จะเข้าไปเยี่ยมจะเข้าไปดูว่าเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า อยากจะรู้ว่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วทำไมถึงแบบ พูดไม่ได้เพราะอะไรโอเคทุกคน ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะไปหาความจริงให้ชัดเจนวันนี้ไป ไปครับพี่ๆผมรู้สึกว่าตอนนี้นกมันร้องเพราะมากแล้วก็ร้องดังลั่นป่าเลยนะ ดิ ได้ยินไหมพี่ๆ ไม่รู้มันทักผมหรือเปล่า ผมก็เตรียมน้ำเตรียมอาวุธมานะเตรียมพร้อมในการ เข้าป่า มาคนเดียวทุกคน ผมอยากจะเจอพ่อน้องลิ้นดำหรือ น้องลิ้นดำก็ได้ถ้าเจอยิ่งดีเลย ผมน่าจะมาถูกเส้นทางนะที่ผมเคยมาหา น้องลิ้นดำ ครอบครัวน้องลิ้นดำก็ใหญ่นะ แต่พอหลังๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอน้องอะเพราะว่าพ่อน้องอะห้าม ห้ามออกมาพบปะกับพวกผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะกลัวเพราะว่า ลูกเขาอาจจะแบบติดพวกผมกันไปจนไม่กลับบ้านกลับช่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ต้อง อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อเขาว่า ต้องการให้เจอเราหรือเปล่าเราบังคับไม่ได้ คนเป็นพ่อย่อมมีสิทธิ์มากกว่าเสมอทุกคน ตกใจมากทุกคนนะเจอ พ่อ น้องลิ้นดำคุยกับคนบางบท แล้วผมก็อึ้งที่ว่าเขาเคยอาศัยในเมืองนั้นแล้วโดนในประเทศ ซึ่งมัน ไม่น่าเชื่อคนนะมันมหัศจรรย์มากๆนะ นี่ผมมาถูกทางบอกว่าเนี่ย พี่ๆผมหลงเปล่าวะ มันน่าหลงนะถ้าผมมาจะจำไม่ผิดอะ ลมพัดแรงมากพี่ๆดู เราต้องเจอเป็นที่พักที่น้องตั้มสร้างไว้หรือเปล่า ที่เป็นอาใบไม้วางไว้ จะมีหินตรงกลาง แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลย ลูกอะไร ลูกอะไรไม่รู้พี่มันไม่โฟกัสให้ผมเลย ช่างมัน เจอ บางอย่างคล้าย มีการสร้างขึ้นมา เหมือนกับดักหรือเปล่า พี่ดูดิ มีการมากองไม้ไว้เยอะมาก เสียงอะไรอะ พี่ไม่รู้ว่าใครมาทำไว้อะ กับดักเหรอ หรือ ที่พักของพวกนายพราน นี่ผมมาที่ไหนวะเนี่ย ตะโกนเรียกดีไหมพี่พี่ มันโจ ฟู มอง โอ้ยยา นั่นคืออย่าเทยบ้าอย่ารีบภาษาบ้าเอ๊ะไอ้ชายเทย โอ้ก็แล้ว ลุง ลุงอยู่นี่ไหมเอามารับผมหน่อย ผมมาทางเข้าไม่เจอ เฮ้ย พี่พี่เจองู เจองูไหมงูตัดหน้าผมไปเลยเมื่อกี้ งู นี่ผมไม่เหยียบนะพี่อยู่ข้างหน้าผมเลยอะ อืมไปแล้วไปแล้ว เห็นไหม ตัวตัวตรงตัวงูไหมนะ นั่นนั่นตัวนั้น นั่นคืองูแล้วคนนะ เดี๋ยวทุกคนนะผมจะอุ้ย พี่พี่ คนบางบดใช่ไหม
ข้าให้เจ้าพูดได้
เฮ้ย นั่นพ่อน้องลิ้นดำนี่
ข้ายังไม่ให้เจ้ากลับเมือง
ขอบคุณมากครับท่าน
เฮ้ยเขาคุยอะไรกันนะ
ขอบคุณมากครับ ข้าดีใจมาก ข้าดีใจมาก
พ่อน้องลิ้นดำพูดได้แล้วเหรอ
ลูกข้าจะพูดได้ไหม
พี่พี่
พูดได้กันทุกคนแต่ยังไม่ได้กลับเมือง
เฮ้ย พี่พี่เขาบอกว่า ครอบครัว พ่อน้องลิ้นดำพูดได้ทุกคนแต่ยังไม่ได้กลับเมือง
ข้าดีใจมากๆ
เหลือเชื่อ
เจ้าอย่าทำอย่างนี้อีก
เขาโดนสาปแช่งไว้ไม่ให้พูดได้
ถ้าเจ้าทำอีกสิ่งที่ตามมา
เพราะว่าทำผิดไว้กันในเมือง
มันจะเกิดกับตัวเจ้า
ขอรับท่าน แล้วข้าจะกลับมังเมื่อไหร่ครับ
ถึงเวลาเดี๋ยวข้าจะมาบอกเอง
ขอรับ
พี่ ชาวบางบด ทำให้เขาพูดได้แล้ว
แต่ตอนนี้เจ้าต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
เหลือเชื่อ
ขอรับท่าน
ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงเขาพูดได้แล้วพี่พี่เขาพูดได้แล้ว
ข้าดีใจมาก ข้าพูดได้อีกครั้ง ข้าดีใจมากๆ
เขาพูดได้แล้วพี่พี่
ข้าไม่คิดไม่ฝัน ว่าข้าจะพูดได้อีกครั้ง
เขาพูดได้แล้วเขาพูดได้แล้วพี่พี่ดีใจมากเลย เขาโดนทำโทษในการไม่ให้พูดนะพูดไม่ได้
ขอบคุณมาก
เพราะว่าทำผิดไว้กันในเมืองลับแล
ข้าขอบคุณท่านมาก ท่านได้ท้าทำไมข้าก็ยอม ให้ข้าไปรับใช้ท่านก็ได้
เจ้าต้องอยู่ชดใช้กรรมที่นี่ไปก่อน
ดีไหม เขาบอกว่า ให้ทำอะไรก็ยอมให้ชดใช้ที่เท่าไหร่ก็ยอม
ถึงเวลาเดี๋ยวข้ามารับเจ้าเอง
ทุกคนก็จะมารับเองนะถึงเวลาต้องต้องกลับตอนนี้ก็ทำให้พูดได้แล้วทุกคนดีใจมากเลย
ขอรับท่าน ข้าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว ข้าดีใจมากๆกับท่าน
ลูกเจ้า ก็สามารถพูดได้แล้ว
เชื่อเลยทุกคนพูดได้แล้ว เดี๋ยวผมจะออกไปหาเขานะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้นะ
ท่านครับ
เจ้ามาทำอะไร
ผมได้ยินแล้วครับผมดีใจมากเลย ผมเข้ามาหา ลุงคนนี้ครับอ่า พ่อน้องลิ้นดำ
ข้ารู้จักเขาท่าน
ครับผมรู้จักเขาเหมือนกัน ผมเลยเชื่อ
ชายผู้นี้เคยเอา ของมาให้ข้าครับท่าน
ท่านทำให้ ผู้ชายคนนี้พูดได้เหรอครับ
ใช่
เฮ้ยเหลือเชื่อมาก แล้วทำไม
ท่านทำอะไร
ก่อนอันนี้ทำไมคือพูดไม่ได้ครับ
มันเป็นกรรม
ก็คือเขาทำไว้
ที่มันทำไว้ไง
อ๋อ ก็คือลุงเขาทำไว้ทำผิดไว้กันในเมืองก็เลยโดนสาปแช่งครอบครัวเลย ผมมาหาผมมาหาลุงครับมาหาลุงก็คือมาเยี่ยมว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอท่านอยู่กับชาวบางบดแบบนี้ ตอนนี้เขาพูดได้ทุกคนเลยไหมครับท่าน
ใช่ พูดได้หมดแล้ว
ผมไปหาเลย
ข้าดีใจมาก
ใช่ผมเขา
ที่ข้าพูดได้อีกครั้ง
เขาดีใจมากทุกคนนะผมก็ดีใจแทนเขานะ
ที่
ก็พูดได้อีกครั้งนะ
ข้าไม่พูดมาหลายเดือนมาก เป็นปีก็ว่าได้
แล้ว แล้ว โอ้โห เขากลับมาพูดได้อีกครั้งทุกคนนะผมดีใจมากเลย ซึ่ง แล้วน้องลิ้นนำจะพูดได้ไหมครับ
ท่านบอกว่า
ข้าบอกแล้วไงพูดได้กันหมดแล้ว
พี่พี่น้องลิ้นนำพูดได้ด้วยผมตื่นเต้นมากเลยนะ ผมอยากจะฟังฟังเสียงน้องมากเลย
ลูกข้าแม่มาด้วย
ตอนนี้น้อง
ลูกข้าอยู่ที่บ้าน
น้องอยู่ไหนครับ
ที่บ้านที่ข้า
ถ้าว่างๆผมขอเจอน้องได้ไหมครับ
ข้าอยู่
ได้ไหมครับลุง
ข้ายังไม่ไว้ใจพวกมนุษย์ที่อยู่ข้างนอก
ไม่ต้องกลัวครับผมมาดีครับผมไม่ได้ทำร้ายน้องอยู่แล้ว
ไว้ข้า มีโอกาสจะพาเจ้าไป
โอ้ท่าน ขอบคุณมากๆที่ท่านทำให้เขากลับมาพูดได้ครั้งนึงขอบคุณมากครับ เขากลับมาพูดได้ครั้งทุกคนนะกลับมาพูดได้มันปกติแล้ว แล้วนี่ ครอบครัวน้อง ตอนนี้อยู่ไหนครับอยู่ที่ถ้ำไหมครับ อยู่ที่
อยู่ที่ที่ข้าอยู่กันพวกเจ้าไม่รู้
พวกเขาพูดเขาพูดได้ดีมากคล่องมาก
เพราะว่าพวกเจ้า ไม่เคยไปที่ข้าพักมาก่อน ไม่ใช่ที่
ใช่
น้องคนนั้นสร้างให้ข้าไม่ใช่ตรงนั้น
อ๋อ พี่อยากให้น้องตั้มนะ น้องตั้มได้รู้มากๆว่าเขาพูดได้นะทุกคนนะน้องตั้ม ค่อนข้างจะคุกคีเขามากๆเลย โดยเฉพาะน้องลิ้นดำนะ คุณยังงงมากๆที่กลับมาพูดได้เหมือนเดิม
ที่ลูกข้าลิ้นดำ ข้าอยากจะบอกพวกเจ้ามากๆว่าลูกข้ามีความสามารถพิเศษ ลิ้นถึงดำแบบนั้น
แสดงว่ามีความสามารถพิเศษ
ใช่
ลิ้นดำ
พวกเจ้าอาจยังไม่รู้
เด็กลิ้นดำคือมีบุญนะ มันก็มีความสามารถในตัวด้วย เลยเชื่อมากทุกคนเลยเชื่อมากเลย
เจ้ามีธุระอะไรอีกไหม
ครับผมผมตื่นเต้นมากผมดีใจมากที่ได้เห็นเขากลับมาพูดได้ครั้งหนึ่ง ผมมาเยี่ยมเขามาเที่ยวเขาผมอยากรู้เขาสบายดีไหมกินน้ำไหมครับ
ขอบคุณมาก
ผมให้กินน้ำไหมพี่นะ ทุกคน เป็นเรื่องที่ดีมากทุกคนเป็นข่าวดีมากๆผมจะกลับไปบอกพวกใหญ่แล้วก็พวกน้องชายผมนะพวกต้นต้นไม้นะ ว่าพวกเขากลับมาพูดได้แล้วครอบครัวเขานะ
เจ้าอย่าบอกใครนะ
ดีใจมากเลย
อย่าบอกใครว่า ข้า รู้จักกับ ชาวเมืองลับแล
ได้ครับ
ข้าไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย
ได้ครับได้ครับ ผมดีใจมาก
ฝากขอบใจ เจ้าหนูคนนั้นที่มันสร้างที่พักให้ข้า
ได้ครับน้องตั้มน้องตั้มทุกคนน้องตั้ม น้องตั้มบอกน้องตั้มนะ โอเค เดี๋ยวผม ดีใจมากพี่ ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณมากจริงๆครับที่ทำให้เขากลับมาพูดได้ครั้ง
ท่านครับ ข้าขอบคุณท่านมาก ถ้าไม่มี
แต่ว่ายังไม่ถึงเวลากลับนะทุกคนนะ ถ้าถึงเวลากลับเดี๋ยว ท่านคนนี้จากอาชาวบางบทจะมารับเขาเอง
แค่ข้าพูดได้ข้าก็ดีใจแค่ไหนแล้ว
โอเคครับ
ถึงวันเวลา เดี๋ยวข้าจะมารับเจ้าเอง
โอ้ พี่ ถึงเวลาเดี๋ยว ชาวบางบทจะมารับเอง จะมารับอ่า
เจ้ามาหาข้าที่เดิม
พ่อ น้องลินดำกลับไปนะ
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
แล้วเจ้าจะมีอะไรอีกไหม
ผม ผมอยากจะอยู่กับคุยกับลุงก่อนเพราะว่าผมตกใจมากตะลึงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
ได้ ข้าก็อยากจะมีหลายเรื่องที่บอกเจ้า ข้ายังไม่มีโอกาสพูดกับเจ้าเพราะว่าข้าเพิ่งพูดได้
ใช่ ลุงเพิ่งพูดได้แล้วที่ผ่านมาก็อาจจะแบบยังไม่เข้าใจกันมากมากมายเพราะว่าลุงไม่สามารถสื่อสารกับผมได้ เสียงอะไรวะ
ท่านแท้ ขอลาท่านแล้วกันนะครับ
ทุกคนมีเสียงแปลกๆนะ อ้าว ลุงเขาไปไหนแล้ววะ
ท่านไปแล้ว
ไวมากเลยพี่พี่ เฮ้ย ไวไวไปป่ะเหมือนเดอะแฟตเลยอะ ว้าไปแล้วอะ
ท่าน เจ้ามีอะไรมาพูดกับข้ามาพูดเลย เดี๋ยวข้าต้องกลับไปดูแลลูกข้าต่อ
ครับตอนนี้ผมตะลึงที่ว่า พวกลุงกลับมาพูดได้แล้วตอนนี้ผมอยากได้ยินเสียงน้องลิ้นดำมากเลย
วันนี้คงไม่ได้ เพราะว่าลูกข้าอยู่ไกลมาก ต้องเดินทางไปไกล
ผมไปได้ไหมฮะ
นี่ข้ามาก็เพราะว่า ท่านส่งสัญญาณให้ข้ามาที่นี่ เพื่อมาเจรจากับท่านที่อยู่เมืองลับแล
แสดงว่า เขาให้มาก็คือว่าจะทำให้พูดได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ทุกคนสุดยอดมาก วิเศษมากๆเลย พวกเขากลับมาพูดได้ทุกคนนะครอบครัวคนใบ้ ซึ่งได้ยินเสียงเขาเนี่ยผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยเขาพูดดีมากเลย
ข้ารู้จักกับคนลับแลมาตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมถึงโดนทำโทษอย่างนั้นอ่ะ
ข้าพูดจาไม่ดี
ก็คือไปพูดไม่ดีใส่พวกอย่างนี้เปล่าพวก นายท่านในนายหญิงอะ ถึงโดนสาปแช่งอะ
ก็ไม่ใช่ประมาณนั้นก็ข้าพูดเหมือน ดูหมิ่น
ราชาอย่างนี้เหรอ
เป็นเพราะอารมณ์ข้า ลมร้อนเอง
อารมณ์ร้อน
ข้าใจร้อนเอง ทำให้ข้าพูดไม่ดีออกไป
ก็เลยโดน เนรเทศออกมาจากเมืองแล้วก็โดนสาปให้พูดไม่ได้แต่ไม่ไม่ได้รอดชีวิตใช่ไหม
ใช่ ข้าโดน ประมาณปีกว่าหนึ่งปีกว่าประมาณสิบสองเดือน
อืม อืม
แต่นี่ก็ข้าเหมือนโดนลดโทษลง เพราะว่าข้าประพฤติดี
แปลกมาก
ทำให้ข้า ได้ลดโทษลงเยอะเลย
แปลกมากตรงนี้พวกเขาแบบว่า อยู่แบบลับๆไม่ค่อยออกมาเปิดเผยให้ใครเห็น
ข้าพยายามหลบซ่อนตัวจากโลกภายนอก ไม่ให้ข้าเจอใครหรือว่าใครมาเจอข้า แต่
อืม
ลูกข้าออกมาข้างนอกทำให้คนเจอ
แสดงว่า
และก็
เด็กมันออกมาข้างนอกนะ
รู้จักกับคนข้างนอก
ลูกเขาออกมาข้างนอกก็เลยเราก็เลยเจอเขา
ใช่ ขอบคุณพวกท่านมาก
ไม่เป็นไรครับ
พวกเจ้าช่วยข้าเยอะมาก
ผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องนี้แต่ว่าผมตะลึงที่ว่า คุณกลับมาพูดได้แล้วแล้วก็ พูดได้เร็วแล้วก็ชัดมาก แล้วตอนนี้
ข้าขอบคุณท่านคนนี้มาก ท่านที่เป็นอยู่ในเมืองลับแล
ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วไหมครับไม่นานก็ได้กลับเมืองแล้วใช่ไหมครับ
อีกประมาณสองเดือน ประมาณหกสิบวัน
อืม
ข้าถึงได้กลับเข้าไปที่เมือง แค่นี้ข้าดีใจแล้วที่ข้าพูดได้
ทุกคนอีกไม่นานเขาได้กลับไปเมืองแล้วพวกผม จะได้เจอเขาอีกไหมนะไม่ไม่รู้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ไอตัวประหลาดที่เราให้ คนรับแลหรือว่าชาวบางบดดูแลอยู่ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างนะ แต่เขาบอกว่า ไม่นานก็ได้กลับมาแล้ว แต่ผมอะในใจผมอะอยากให้เขาอะ เก็บไปไว้นู่นเลยไม่ต้องออกมาแล้วกลัวจะมาวุ่นวายกลัวจะมาทำชั่วอีก ลุงครับแล้วผม
เจ้า ทำดีเยอะๆ อย่าทำชั่วมันข้า อย่าพูดไม่ดีมันข้า อย่าพูดพล่อยๆ
ครับผม
เดี๋ยวเจ้าอาจจะไม่ อาโดน เหมือนข้าหรือเปล่า
ของผมมีแต่ตำรวจครับผมตำรวจจับอย่างเดียวไม่มีทำ
ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ามีอะไรบ้างแต่
โดนสาปแช่งหรอก
ข้าเตือนด้วยความหวังดี
ครับผมเขาให้เราเป็นคนดี
ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเจอเหมือนข้า
ถ้าเราเป็นคนดีเราทำสิ่งดีๆไว้อย่าทำชั่วมันเขาอย่าพูดไม่ดีมันเขา
เดี๋ยวข้าต้องไปแล้ว
ครับผมผมไปให้ด้วยได้ไหม
ยังไม่ใช่ตอนนี้ ข้ายังไม่ไว้ใจพวกเจ้าเท่าไหร่
โอเคครับไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสแล้ว
ข้ากลัว โดนเปิดเผยที่อยู่
เอาน้ำ เอาน้ำไปกินด้วยครับเอาน้ำเขามาให้เราไปที่อยู่เขานะ
ขอบใจมาก
เขามาให้เราไปที่อยู่เขานะทุกคนผมดีใจมากได้เจอวันนี้ได้เจอ ชาวบางบดเขาอยู่ด้วยกัน แล้วเขากลับมาพูดได้อีกครั้งผมแบบอื้อหือตื่นเต้นมาก
แต่ข้าขอตัวก่อนนะเจ้าหนุ่ม
ครับผม
ไว้มีโอกาสและข้าไว้ใจเจ้าจริงๆข้าจึงจะพาเจ้าไปอยู่ที่พักข้า
ไม่เป็นไรครับผมรอได้ โอ้ยพี่ เริ่มคืมแล้ว กลับทางไหนครับกลับทางไหนครับ
ข้าไปก่อน ข้าไปทางนี้
ครับผมโอ้แบบนี้
อีกไกลกว่าข้าถึงที่พักข้า
ครับผมปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยนะครับ มีอาวุธไหมครับ
ข้ามีของดีอยู่แล้ว
มีของดีแล้ว
ซึ่ง ข้าสามารถเอาตัวรอดได้
ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบใจมากเจ้านุ่ม
ครับ ทุกคนเข้าไปเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับละได้เจอเขาวันนี้ผมจะไปเล่าให้ยายฟังแล้วให้ยายดูคลิปนะว่า ชาวบางบดมา ทำให้เขาพูดได้แล้วเขา ผมดีใจมากพี่พี่ได้เจอเรื่องแบบนี้วันนี้ตื้นตันใจมาก ไปโอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ เดินทางกลับแล้วก็ไปบอกข่าวดีกับต้นไม้ใหญ่แล้วก็ น้องตั้มด้วยว่าตอนนี้น้องใบ้น้องที่เป็นใบ้หรือว่าน้องลิ้นดำครอบครัวเขาพูดได้กับปกติละ ดีใจมากๆพี่น้องและเขาคงดีใจมากๆซึ่งยังไม่ได้กลับเมืองนะ ยังไม่ได้กลับเมืองแต่ มาทำให้พูดได้ก่อนแล้วก็อีกไม่กี่เดือน จะได้กลับแล้ว โดน โดนอ่าโดน อะไรวะ ลดเวลาลงให้ให้เร็วขึ้นเหมือนกับเหมือนเหมือนคนทั่วไปที่แบบโดนทำโทษแล้วโดนลด ลดโทษนะทุกคนนะ ก็ดีมากๆคนนะไปกลับกัน